กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ ใครเนาะมาไหว้ขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ แต่เช้านะคะ ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะมาขอพรแต่เช้าเถอะเนาะบัดนี้เนาะ อือหือเจ๊พิมพ์ปากหวานนี่เองนะคะ สวัสดีค่ะก็ได้มาขอพรแต่เช้าแท้
เมื่อวานนี้สั่งข้าวกล่อง
อืม
ให้แกก็เลยให้แบบว่า มา ไหว้แบบว่าให้ตัวเองด้วยแหละ
อืม
แล้วก็ให้แกด้วยแบบเนี้ย
ค่ะ
อธิษฐานให้แกแกก็ทำบุญหนูก็ทำทาน
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ดี
ขอให้เพื่อนโชคดีเนาะ
จ้าขอให้พี่เขาโชคดี
ค่ะ ขอให้คนไหว้โชคดีด้วยอืม
มันหมานแฮงๆตลอด
ค่ะ
แล้วก็รวยตลอด
อืม
<laughs> จะได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า
อืมนี่นะคะ ข้อดีของคนอยู่ใกล้ องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะอยากมาเมื่อไหร่ก็ได้มา
ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่อยู่ไกลฝากได้นะคะ
ปกติ
ฝากให้คนอยู่ใกล้ไหว้ได้
ใช่ฝากเจ๊พิมพ์ก็ได้เจ๊พิมพ์ก็จะได้มาทำบุญด้วยได้มาไหว้ปู่ด้วยค่ะ
ใส่บาตรได้อืม ค่ะ ค่ะ ฝากได้ค่ะ ฝากให้มาทำภารกิจแทนได้
อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระพุทธชินราช ไหว้พระพรหมศรีนาแม่ย่าโสระพี
มี เออ
แล้วก็องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
มีป้าคนนึงบอกว่าจะให้หนูมาบนให้อยู่
ค่ะ
เออหนูก็จะ มาบนให้
ช่วงนี้เรารำไม่ได้เราก็ไหว้ได้อยู่เนาะ
มาขอพร ใช่แล้วก็ไหว้ได้แล้วก็บนอธิษฐานจิตของเราเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ยินดีเนาะน้องพิมพ์ยินดีนะคะ
ใช่
เมื่อวานได้ รำไม่ได้ แต่ว่าไหว้ได้ใส่บาตรให้ได้นะคะ
ไหว้ได้ ค่ะ
ขอพรให้ได้ค่ะ
ปกติหนูก็ไม่ตื่นเช้านะ <laughs> ถือว่าได้ ตื่นเช้าได้อะไรด้วยเขาบอกว่าหนูเกิดวันเสาร์ไงเขาบอกว่า
ได้มีโอกาส อืม
เออดวงจะแบบว่าเป็น ลูกหลานพญานาคอยู่
อืม
ลูกหลานปู่แบบเนี้ย
อืมอืม
ก็เลยแบบน่าจะมีเคสกว่าแบบให้มาไหว้มาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะเดี๋ยวพี่
ขอพรอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
จะได้ดีมันจะดีกว่า
ค่ะเอามุมทาง
ถ้าคนเกิดวันเสาร์อะนะ
ค่ะรู้สึกยังไงเนาะชาวบ้านกกอกไม่ได้รำน้องพิมพ์รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกก็ ไม่เสียใจเท่าไหร่มันก็คืออย่างว่านั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือช่วงนี้มันโรค
โรคระบาดเนาะ
โรคระบาดเออ แล้วก็รอเพราะว่าปู่เราก็ แกก็ไม่ได้ไปไหนแกก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็มีโอกาสกันค่ะยังไงเดี๋ยว
อืม อืม
ปู่ก็เดี๋ยวก็ช่วยเราแต่ตอนนี้มันก็โรคระบาดมันก็เราก็ทุเลาไปก่อนอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็
ปฏิบัติตาม
ใช่ใช่ เพราะว่า ยังไงปู่ก็อยู่บ้านเราอยู่แล้วแหละเขาก็ดูแลหมดนั่นแหละ
ยังไงปู่ก็อยู่กับเราอยู่แล้วไม่ได้รำก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ ไม่ได้รำก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้รำอยู่ดี
เสียดาย เสียดายร้องเพลงประกวดร้องเพลงกันเนาะเราเนาะที่ผ่านมาเราไม่ได้ประกวดร้องเพลงกันเลย
ใช่ ไม่ ได้ประกวดเลย
เสียดายมากเลย นี่คือนักร้องของเรานะคะ
นักร้องประจำทีม
ประจำทีมของเรานะคะนักร้อง
ประจำวงไม่รู้ แต่วงไม่มีวงอยู่ตอนเนี้ย
เสียดายมากๆ
จะตั้งวงอยู่ที่บ้านกกอกนั่นแหละให้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องพิมพ์นะคะ
จ้า
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ให้หนูด้วย
พิมพ์กกอกด้วยนะคะ
พิมพ์กกอก
พ
พิมพ์ก๋วยเตี๋ยวกกอก
ิมพ์ก๋วยเตี๋ยวกกอกนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อน
ไม่เอาแล้วพิมพ์ปักปลาร้าน่ะ
พิมพ์ปากปลาร้าไม่เอาเนาะเอาปากหวานดีกว่า
เขาบอกว่ามัน ปักหวานดีกว่า
ปากเพราะ
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่คนปากร้ายนะคะเป็นคนปากดี
มัน ค่ะ
พูดจาดี
พูดจะดีแต่เพียงว่าเขาถามมาก็ตอบกลับเร็วอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้
ตอบกลับเร็วก็ได้ฉายานั้น
<laughs>
ฝากน้องพิมพ์ไหว้ให้ได้นะคะ FC ท่านไหนที่อยู่ทางไกลเนาะฝากน้องพิมพ์ไหว้ให้ได้ขอพรให้ได้
ค่ะไหว้ได้ ขอพรให้ได้อยู่
แล้วก็ใส่บาตรให้ได้นะคะ
แต่วันนี้เจ๊พิมพ์ก็มาในแบบในชุดแบบตื่นนอนก็มาเลยค่ะ
เพิ่งตื่นนอนนะแล้วก็ FC ท่านไหนอยาก เลี้ยงข้าวลูกยูทูบเบอร์เนาะเลี้ยงข้าวพี่น้องชาวกกอกชาวยูทูบเบอร์ก็
ใช่ นี่
ร้านเจ๊พิมพ์ก๋วยเตี๋ยวกกอกได้ค่ะมีทุกอย่างนะคะ
ค่ะ มีทุกอย่างแต่เจ๊พิมพ์ก็ทำมาส่งให้ได้ค่ะ
ค่ะทำข้าวกล่อง
ได้อุดหนุนหนูด้วยแล้วก็ได้แจกยูทูบเบอร์ให้กินด้วยทำบุญ
ค่ะ ได้ทำบุญทำทานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะทำบุญทำทาน ก็ได้บุญตามๆกัน ตัวหนูก็ยังได้บุญไปด้วยเลย
จ้า ค่ะ
ปกติหนูก็ไม่ได้มาใกล้ไงก็อย่างที่ว่าแหละหนูก็ค้าขายอยู่บ้าน
ค่ะยุ่งอยู่เนาะ ค่ะ
ก็ยังได้มาได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้มาผ่านหน้าปู่
อืม
เพราะยังไงเนาะถ้าเราเป็นแบบลูกหลานของท่านอยู่แล้วยังไงก็ไม่ไปไหนหรอกเราก็ได้มาเหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะวันนี้ขอให้ FC ท่านที่อยู่สุ ชัยภูมิเนาะ
ค่ะพี่แหม่มชัยภูมิขอ
โชคดีนะคะ พี่แหม่มชัยภูมิโชคดี
ให้โชคดีแกโชคดีแล้วนะ
ค่ะ
วันก่อนที่แกทักมาหาหนูแป๊บเดียวแล้วก็ถามที่อยู่ถามอายุถามอะไรแกก็เอา ไปซื้อแบบหวยฮานอยแกถูกไง
อ๋อได้หวยฮานอยเหรอ
ใช่แกก็โอนเงินมาให้หนูใช้500 บาทแบ่งกันเขาว่า
ค่ะโอ้ดีจังเลย
ถูกพอดีมันตรงกันแล้วทีนี้
จ้ะ
หนูก็ชี้บอกเลขทะเบียนรถหนูใช่ไหมแกก็ซื้อไม่ทันมันออกพอดีเลยทะเบียนรถคันแดงๆที่หนูบอกว่าเนี่ยเอาไปซื้อหวยหนูบอกมันก็ออกฮานอยตามกันแต่ว่าแกซื้อไม่ทันแกบอก
อืมออกฮานอย อืม อืม อ๋อ
เสียใจเลยนะ
ฮานอยออก6 ตัวต่อวัน
เออเมื่อวานก็ได้สองเมื่อวานก็ได้สองรอบสามรอบ้แกถูก
<laughs> สามตลาด โอ ยสุดยอดเลย
หนูบอก
ขอให้พี่แหม่มชัยภูมิโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หนูบอกว่าขนาดเรายังไม่ได้ไหว้นะเนี่ยยังได้ขนาดนี้แกบอกแกก็คุยกันก็หัวเราะ
<laughs> ค่ะ ถ้าไหว้จะได้ขนาดไหนไหว้แล้วยิ่งได้เยอะ
ใช่แต่วันนี้ให้ถูกสักสามรอบเลยนะพี่แหม่มวันนี้หนูมาบนให้แล้วให้มัน
ค่ะได้สามรอบเลยนะคะ
ให้มันให้โชคดี
ค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าน้องพิมพ์
ให้โชคดีทุกรอบเลยค่ะ
ฝากสนับสนุนสินค้าน้องพิมพ์เด้อค่ะ
จ้าอาหาร
อาหารตามสั่งค่ะ
ค่ะมาช่วยสนับสนุนแน่
ด้วยนะคะ
ใช่ถ้าไม่ช่วยแบบไหนก็ช่วยแบบสั่งมาให้แบบยูทูบเบอร์
จ้า ค่ะ
หรือใครก็ได้ในหมู่บ้าน ทานก็แค่นี้ก็ช่วยหนูได้แล้วค่ะ
ค่ะ ช่วยร้านค้าในกกอกเนาะ
ได้เนาะเผื่อมัน
096
893
893
6743
6743ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ของเจ๊พิมพ์ปากก๋วยเตี๋ยวกกอกเนาะเจ๊พิมพ์ก๋วยเตี๋ยวกกอกปากปลาร้าปากหวานนั้นพูดกันเล่นๆนะคะ
พูดกันเล่นๆให้ฉายากันเล่นๆเฉย
ค่ะพูดกันเล่นๆจ้าโชคดีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งปิ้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 งด้วยนะคะ เมื่อบานแหละ